บ่าวไทโส้สวัสดีครับ เหราะออครับ เหราะออ คุณนะคูได ถือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC พอดีอาบน้ำอยู่นะครับ FC เมื่อกี้นี้นะครับผมพี่น้อง แอดนัยบอกว่าไปที่บ้านด่วนนะครับผม มีกล่องพัสดุจากคุณจิมส่งมาหกกล่องนะครับ เราจะไปดูว่ามันคืออย่างไรพี่น้องนะครับผม นี่เอกกี้ก็น่าจะมาแล้วนะครับผม FC ไปลุ้นกันครับว่าคุณจิมส่งอะไรมาให้พวกเรานะครับผม อู้ ในกล่อง เออ
นานๆใช้ที
ตอนนี้ก็ทีมงานเรามาครบเลยทีนะ กำลังปรึกษากันอยู่ว่า
ได้เอาเลย
ตอนนี้ครบทีมงานนะครับ เต็มคาราเบลนะ FC เรามาแกะลุ้นพร้อมๆกันนะครับผมว่าข้างในมันคืออย่างนะครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ผมว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ผมชอบแน่
ทุกท่านอยู่กับผมช่องใน
อู้ เห็นแล้ว จับเลย เออ รู้เลย
แกะก่อน ไม่รู้ FC ยังไม่รู้
รู้เลยว่า น่าเป็นไข่เป็ด ไข่เป็ด
FC ยังไม่รู้
ครบทีมเลยครับ
ไข่เป็ด อันนี้ในเป็น นี่ในเป็นปลิงทะเล
ซึ่ง
นะ ของมาส่งนะ
นี่ปลิงทะเลสิ
น่าจะใช่หมดเลย
นี่ว่ามี
ตัวนี้ก็น่าจะใช่
โอ้
อ๋อ โอเค ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันเนาะ
คุณแม่วารุณี
สามกล่องนี้คือของคุณแม่วารุณี
รู้แล้วว่าคือไข่เป็ดชัวร์
มากล่องนี้
ก็คุณแม่วารุณี
โอ้โห โอ้ ความลับชัวร์เลย
พูดง่ายๆว่าทั้งหมดสี่กล่อง
อย่าเพิ่งโชว์ อย่าเพิ่งโชว์
เป็นของคุณแม่วารุณี
มันมีเห็นแล้ว โอเค เห็นแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรา
ลุ้นเนาะ
ทยอยแกะเลยไหม
ครับผม
แกะจากนู่นไหมฮะ
เป็นคนพกมีด
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่ากล่องแรกเป็นอะไร
ครับผม
กล่องที่สองเป็นอะไร กล่องที่สามเป็นอะไร และกล่องที่สี่เป็นอะไรนะครับผม
โอ้โห ส่งมา
ที่สำคัญ
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่
เดี๋ยวรอพี่เอกแป๊บนึง
และที่สำคัญ
ครับผม
สวัสดีครับ
มีอีกสองกล่อง
นี่
แต่เราขอเป็นคลิปหน้า
โอ้โห สองคลิป
เพราะว่ามันจะยาวเกินไป
ไม่
เพราะกล่องถัดไปเนี่ยมันต้องได้แกะออกมาแบบประกอบ
ออกมาอะไรด้วยเนาะ
ใช่
โอเค
เอามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ อะไรนะพ่อใหญ่
ข้างในเป็นอะไร
ไล่นกจนป่วงเลยว่าพ่อนา
เหนื่อยไหมล่ะ
มาแล้ว มาแล้วพี่บ่าว พี่บ่าว
ไข่เป็ดว่ะ
ถ้าไข่เป็ดเหรอ
เดี๋ยวเราลุ้นกันนะ FC ว่าข้างในคืออะไร
อุ้ย นี่นะฮะ
ตั้งก็ทำลุ้น
จากคุณแม่วารุณี
เดี๋ยวเรา
มาเลย
แทนแทนทุกคน
แม่วารุณี
อ่ะ
ส่งของมาให้กับ
พร้อมยัง
โอ้ ครับผม
มาทุกท่านมี
มาแต่ทำงานเหนื่อยๆ เตรียมมีแพ็คของมา โอ้โห
อะไร
โอ้
อะไร
โอ้สวยมากสิ
อะไร อะไร
มังคุดนะครับผม
โอ้พี่บ่าวบอกแล้วนะทุกท่าน
มังคุดนะครับผม
นี่คือมังคุดครับผม
เราเทถาดหรือเปล่าเนาะ
โอ
นี้
เดี๋ยวเทถาดเนาะ
ใช่
โอ้โหพี่นะ
เดี๋ยว
กล่องแรกผ่านไป
ของได้ผ่านไป
เออ
กล่องที่สอง
ปุ๊บปิด
อันนี้มันเพราะว่ามัน
กล่องแรกเป็นมังคุดครับผมกล่องแรก
กล่องที่สองลุ้น
เออ
อ่ะ
กล่องคล้ายๆกันเนาะปึ๊บปึ๊บโอ้โหยังมีอีกชั้นหนึ่ง
กล่องที่สอง เงาะ ลำไย
เออ
อีกชั้นหนึ่ง
ทุเรียน
เหมือนเดิมนั่นน่ะเห็นแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้กล่องที่สอง
เฮ้ย
โอ้โหมากกี้ลิง
เป็นมังกี้
มังคุดเหมือนเดิ
โอ้ครับโอ้โห
มนี่
มังคุด
น่าจะเป็นคัดไซส์มาเลยนะเนี่ยลูกใหญ่มาก
โอ้โหนี่เราดูแบบไม่มีเน่าแบบนี้นะแต่ก้นลายๆแบบนี้ไม่มีเน่าเนี่ย
เหรอ
เนี่ยบีบนี่ก็ได้เนี่ย
ดูนะทุกท่าน
เฮ้ย
นี่เออใช่เดี๋ยวดูก่อน
สวยมากเลยอ่ะ
อ๋อลอง test ดู
คือไม่มีเน่าอ่ะพี่บ่าวโชว์หน่อย
ลูกที่สองแล้ว
พี่บ่าวลอง test ดูลูกที่สอง
ดูอยากกินเอาอยากกินนะ
ปิดไว้
โอ้โห
test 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 ระบบ
ไปอ่ะพี่
ลังที่หนึ่งลังที่สอง
เป็น
ลังนี้
โอ้โหขาวสวย
มังคุด
เป็น
เลย
โอ้ยสวย
มังคุด
โอ้โห
อ่ะ
ส่วนลังที่สามเรามา
สวยมากๆนะครับผม FC
เออได้
ลุ้นกันนะฮะ
โอ้โห
กินก่อนแล้ว
โอ้โหมีคนรอ
พี่บ่าวกินเปลือกเลย
น้ำลายแตกโอ้ยอยาก
เอาดู
ไม่
อันนี้กล่องนี้แปลกกว่าเพื่อน
พี่ใหญ่ต้องเอาก่อนเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวอันตรายน้องนุ่ง
พี่นะตัวเล็กหนูนี่
คือพี่บ่าวจะทดสอบว่า
เหรอ ใช่
มีอะไรอันตรายกับเรา
เดี๋ยวน้องนุ่งอันตรายเป็นห่วงไง
อ่ะลุ้น
อ่ะลุ้นกล่องที่สาม
รู้นี่
ลังที่สาม
กล่องที่สาม
พร้อมยังทุกคน
ปลิงทะเลเพราะว่านี่ ปลิงทะเล
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ผมจะไปเป นายเออสตอ โอ้โหทีเดียว
เฮ้ย
อะไรอู้
สตอมาเด้อ
คือ คุณแม่วารุณีนี่เป็นเจ้าของสวนหรือเปล่าเนาะ
คัดไซส์มาเลย
เพราะว่าจะเป็นสวนเกเองนะเพราะว่าเนี่ย
โหเยอะเลย
มีแต่ฝักสวยๆนะ
สตอ
หลังที่สามผ่านไป
เดี๋ยวเราฝากหลวงพ่อนะ
ฮะ
พระอาจารย์ชอบมากเนี่ย
เนาะ
เออฝากเกสัก
สี่ลัง
2 มัด
คุณแม่วารุณีหมดเลยเหรอ
ต่อไปลังสุดท้ายก็ยังเป็นของคุณแม่วารุณีเหมือนเดิม
โอ้โหตัวนี้คือไม่มีใครรู้แน่นอนตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้น่าจะส่งคนละขนส่งกันนะ
ใช่คือเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนตัวนี้นะครับผมว่าไม่มีส่องไม่เห็นเลย
ของไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีใครเห็นเลย
ใช่เลย ต้อง นี่คือลุ้นชุดใหญ่ FC
โอ้โหลุ้นกันเลยนะ FC ทุกท่านนะ
เอา
อันนี้ผมว่านะ
พื้นที่ก่อน
เอ้าทำไมคะ
เขากรีดยังไงนี่
อ๋อนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ยังกรีด
วารุณี น่าคุณแกดับใหม่นะดับใหม่ สาธุนะครับผม FC แม่วารุณีนะครับผมคือกำลังใจเราให้เรามาตลอดนะพร้อมแล้วนะครับผม
โอเคพร้อมไหมทุกคน
ดูมาแล้วพี่มาแล้วพี่
ไม่ใช่หรอกแต่นั่น
ลูกพี่มาแล้ว
ประตูต้องโอ้
อ๋อมีล็อกอยู่ตรงนี้
ลูกพี่มาแล้วลูกพี่
โห
ยังอีกยังไม่แกะอีกยังไม่แกะอีกสารตอนนี้ก็ตาล
เหรอ มีล็อกอีก โอ้โห
หนึ่งสองสามเดี๋ยวของนี้ก่อนจะได้เห็นทุกคน
โกโกไลกับแอนไน
ผมรู้ปลาหมึกนี่
หนึ่งสองสาม
เอ้
โอ้เสื้อผ้าโอ้
โอ้
โอ้ตัวนี้เป๊ะๆเนาะ
อะไรเอ่ย
โอ
อันนี้
้
เราจะกินเราจะกินนะ
โอ้เสื้อผ้า
ใหม่ๆนะ
เสื้อผ้า
อ่ะ
อย่ากินนะนี่อย่ากินมีกำกับไปไหมว่าเสื้อผ้าให้ใครยังไง
อย่ากินนะกินนะ
เสื้อผ้านี่น้องไอซ์ต้องเล่า
เหรอ
น้อง
เพราะว่าน้องไอซ์รู้อยู่
อ่ะน้องไอ้เล่าประวัติหน่อย
เชิญ
เออ
เล่าประวัติเสื้อผ้าหน่อย
ไปข้างในจ้ะ
อืม
เอาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ
นะครับผม
เสื้อผ้านี้ก็
เชิญเรียนเชิญน้องไอซ์เข้าเฟรมหน่อย
น่าจะอยู่เดียวกันเลยเนาะ
อ๋ออยู่
โอเคงั้น
ข้างๆสามีเธอ
โอเคเสื้อผ้าตัวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นเสื้อผ้าญี่ปุ่น
อือหือ
จากคุณแม่วรุณีคุณแม่วรุณีบอกว่าให้น้องไอซ์พี่ป้อนแล้วก็พี่แดทั้งหมดมี
อืม อืม
13 14 ตัวนี่แหละ
โอ้
ถ้าใครใส่ได้ก็เลือก
ผู้ชายไม่เกี่ยวเนาะ
เลยนะคะ
ว่าง่ายๆ คนที่ใส่ได้นะ รวมทั้งเมียของแม่ ถ้าใส่ได้
เมียพี่บ่าวใช่ไหม
เนี่ยเมียพี่บ่าวด้วย
เออ เอาด้วย เลือกแล้ว
มีเมียแล้วเหรอ
เลือกแล้วเมื่อคืนนี้
ใส่ได้ก็แบ่งๆกันไป
โอเคนะผมก็ โอ้โห นะครับ
หยอกพี่บ่าวนะ
เป็นเสื้อผ้าญี่ปุ่นใช่ไหม
แต่ว่าเสื้อผ้านี้รีดอะ
เออ
โชว์ไหม โชว์ไหม
ลอง
อ่ะ โชว์ โชว์สักตัวสองตัวว่าเป็นแบบไหนเนาะ แล้วน้องไอซ์ก็ใส่โชว์เลย เพราะน้องไอซ์อยู่ในเฟรมแล้วตอนนี้
เสื้อลายขอสักตัวนะ
นี่ โอ้
โอ้โห
อันนี้อะไร พี่นาย
เก็บปวด
อ๋อ ผมรู้แล้ว
พี่นายรู้
คุณแม่วารุณีทักมาบอกอยู่ว่า
แป้ง
ส่งมาให้ทุกคน เพราะว่าเห็นว่าทำงานเหน็ดเหนื่อย
โอ้
มันเป็นยาวิเศษ
โอ้
นะฮะซึ่งคนที่มีอาการปวดเมื่อย
แบ่งกันเลย เออ ผมโดนเลย
ใช่เหรอ ผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตเปิดดูก่อน เหมือน
อย่าพูด
อ๋อ ใช่จริง ใช่จริง
เป็นยาเม็ดเหรอ
เป็นยาคลายเส้น เป็นยา
โอ้ เออ ขอสัก ขอนะ ผม เป็นผม
อันนี้ซองเปล่า
เออ
นี่เป็นยาชุด
โอ้ นะครับ ชุดใหญ่เนี่ยพี่นะ
หลังกล้องแล้วค่อยแจกกัน
คุณแม่วารุณีจัดชุดใหญ่ให้ทีมงานพวกเรานะครับ โอ้
รายละเอียดนะพวกเราแล้ว
สุดยอดเลยนะครับผม
แบ่งกันเนาะ
ใช่ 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 ไม่แบ่งกัน ทิ้งตรงนี้ ปล่อยนี่แหละ เราติดรถเลยตรงนี้ ใคร
เออ กระเป๋าแหละ
แบ่งไปเลยแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้
ไม่ เพราะว่าเอาไปทีเดียวดีกว่า นี่มันเสียของเกะกล่อง
แล้วก็
ต้องแบ่งเถอะ เพราะว่าไม่แบ่งเดี๋ยวไม่ทันพี่บ่าว
โอ้โห เคยกินยานะ ผมชอบนะ เออ
ยันว่าจะมา
บ้าหรือเปล่า
มาแข็งแรงนะ กินยาหลายนะ
โอ้ มันเสื้อผู้หญิงนี่หว่า
โอ้ นี่สวยเลยน้องไอซ์
โอ้ เสื้อตัวใหญ่น่าดูนะ
ไม่ น้องไอซ์ น้องไอซ์ชอบเสื้อลายไง
น้องปอนกับพี่แดง
เออ
เอาเราเข้าไปดูดิ
ไม่ ลองดูใส่ ลองดูเฉยๆ
ใครใส่ได้ คุณแม่วารุณีบอกว่า
น้องปอนน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่านะ
ใครใส่ได้เอาไปเลย
โอ้ น้องปอนเหมาะที่สุดเลย เฮ้ย คือปอน
เออ
เฮ้ย สวย สวย สวย
นะครับ โอเค ก็โชคดีนะทีนี้ เออ ไม่ดี ขอบคุณคุณแม่วารุณีนะครับผม เดี๋ยว
ลองเลยเหรอ มันใส่ยังไงเนี่ย
สวยจริง
ขอบคุณนะคุณแม่วารุณี
ครับผม
เฮ้ย อันนี้น้องไอซ์คืออยู่ น้องไอซ์นี่
ที่ส่งมังคุดนะครับผม แล้วก็เสื้อผ้าพร้อมกับสตอนะ FC นะ พวกเราก็ลุ้นกันแทบขาดใจนะ FC
อย่าเปิดเผยตัวตนเลย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณแม่วารุณีนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับผม รอ สวัสดีครับ